จริงๆแล้วเนี่ยคือเราเอาแค่ Favorite ขึ้นมา ผมว่ามันก็ครอบคลุมแล้ว เพราะว่า Favorite เนี่ยมันก็ดูได้ทั้งตัว Most Active ดู Top Gainer ได้ด้วยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ดู Top Loser นี่ครับ แต่มันจะดูพวก New High New Low ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่า ก่อนนะครับว่าปิดไปตรงนี้ เป็นคือเข้ามาที่ Market Market กับ Scanner เนี่ยมันจะเป็นตัวหาหุ้น ส่วน quote เนี่ยมันจะเอาไว้ดูพวก Bid Offer เนี่ยครับ quote
ครับ
ก็จะดูได้นะครับ quote plus หรือแม้กระทั่งพวก multi mini quote เนี่ยก็ดี อันนี้ครับ มันก็จะขึ้นมา3อันเลย หรือเปลี่ยนให้มันเป็นอันเดียวก็ได้นะก็คือมาเลือกอย่างเงี้ยว่าจะให้มันเป็นกี่ช่องกี่ช่องก็เลือกไปนะเอาช่องเดียวพอ ก็จะขึ้นมาครับ ใหญ่ดีนะครับ มันจะขึ้นมาเฉพาะ offer bid offer อย่างเดียวนะครับ แล้วทำไมมันเป็น U เข็มได้ไงวะเนี่ย
อยู่เข้ม
เป็นตัวเดียวกันสิลูก โอ้ U เข็มก็ U เข็มนะครับอ่ะ ทิ้งกันละนะครับ โอเค แล้วก็นะครับ มาที่ Market เนี่ยมาเลือกดูว่าจะเอาตัวไหนนะครับ เข้าไปที่ Top Project ก็เหมือนกันของตัว Streaming หรือตัว คล้ายๆกับตัว eFin นะครับ Top Project ก็จะเป็นตัวบอกว่า ตอนนี้นะครับ
เปิด
เปิดโดด เราจะกรองจากอะไร มันมีตัวกรองเยอะนะครับ มีตัวกรองจากตัวเปอร์เซ็นต์ up ก็คือเปอร์เซ็นต์ change เยอะ up เนี่ยก็คือราคาล้วนๆ คือ price เปิดสูงขึ้น หลายหลายสตางค์หลายบาท ก็จะจับจาก price หรือแม้กระทั่งลงโดยเปอร์เซ็นต์ลงเยอะ หรือลงโดยเปอร์เซ็นต์ราคาเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ ที่สำคัญของเราเนี่ย
อืม
ดีตรงที่เราเลือก volume ได้ครับว่า เนี่ยกดตรงนี้ฟิลเตอร์จาก volume เอานะครับว่าตรงเนี้ยช่วง P project volume ซื้อ matching กันเนี่ยตอนไหนเยอะสุดมันก็จะโชว์มา แต่ตัวที่เยอะสุดแน่นอนแหละมันเป็นหุ้นในเซ็ตร้อย หรือบางทีก็เปลี่ยนมาเป็นเปอร์เซ็นต์ change base เนี่ยครับก็จะเอาเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นมาก่อนเนี่ย ก็จะโชว์เนี่ยครับผม
ครับ
แล้วก็มาดูว่ามันเป็นแนวรับแนวต้านอะไรเงี้ยคือ มันก็แค่บอกสุดท้ายก็ต้องมาดูกราฟต่ออยู่ดี ก็มาเปิดกราฟต่อนะครับ
ไอ ไอมีไอนั่นไหมครับแบบเราดู Big Lot ที่มันเข้ามา แต่แบบ
อ๋อได้เลยครับผม
แต่แบบ
Big Lot นะครับ น่าจะต้องเข้ามาที่ Market Analysis เดี๋ยวก่อนนะครับผมหาก่อน
Volume accumulate
ไม่ค่อยดู Big Lot เหมือนกัน นี่ครับ เข้ามาที่ Market Movement ครับ แล้วก็มาที่Big Lot Put
อ๋อ
Chart นะครับ นี่ ครับผม มันก็จะมาฟิลเตอร์สักนิดนึงนะครับผม เอา Big Lot อย่างเดียว by summary หรือ by time นะครับ วันนี้หรือเมื่อวานนี้นะครับ เลือกได้นะครับ previous day คือเมื่อวาน นะครับผม
อืม
แต่มัน Big Lot ตัวไหนบ้างเนี่ยนะครับ CPO โห Global เพิ่งเป็น Big Lot DW เนี่ยนะ
Big Lot เอตัวนี้ คอ แล้วตัวแม่ไปทางไหนไม่รู้เลยครับ
เดี๋ยวผมไปดูซินะครับ แล้วก็ไปเปิดดูกราฟว่าตัวแม่ไปทางไหนเนี่ย ตึ๊บครับผม นี่60จริงๆก็ทรงตัวดีนะเนี่ยครับเซตตัวมาเรื่อยๆนะครับ เพิ่งมาพลิกเทรนได้สวยๆตรงนี้
อืม
ได้เลยเนี่ยนี่ลัด
นี่
buy on dip ได้เลยนะครับเนี่ย
อืมแล้วมี Big Lot DW มา
ครับสงสัยเล่น buy on dip นะ Big Lot คนเมื่อกี้
ครับ
เนี่ยก็จะโชว์ Big Lot นี่ครับผม ครับ แล้วก็ เรามีเปรียบเทียบด้วยเหมือนกันนะครับ เปรียบเทียบกราฟเนี่ยครับมาที่กราฟแล้วก็มาที่ comparison นะครับ ไม่ใช่สิ comprehensive อะไรเนี่ยนะแล้วก็กดที่ compare chart นะครับ compare chart เนี่ยนะครับมันก็คือเอาหน้าจอมาเปรียบเทียบกัน มันมีสองแบบก็คือสมมติว่าเอาเซตมาก่อนเซตขึ้นมานะครับเนี่ย มันจะมีเส้นสีฟ้าถ้าอยากเอาออกก็เหมือนเดิมครับกดที่ตรงมุมข้างล่างนี้ครับเอาออกไป เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเซตเอาเป็น sector ตัวไหนหรือเปรียบเป็นหุ้นก็ได้ครับAOT ดูซิว่ามันแตกต่างกันยังไงมันจะเป็นเปรียบเทียบทีนี้เนี่ยตอนนี้มันเป็น time frame minute มันก็จะบ้าๆบอๆเนี่ยมันจะเป็นเส้นแปลกๆให้เปลี่ยนเป็น day นะมันก็จะเริ่มเป็นเนี่ยนะสอดคล้องกัน ถ้าไม่อยากให้มันเป็น line chart double click ให้มันเป็น candle stick ก็ได้นะครับ นี่ครับ เปลี่ยนเอามันจะเห็นแล้วว่าอ๋ออย่างเงี้ย AOT กับ SET นี่เหมือนกันเลยนะครับไหนลองดูเป็นอิเล็กทรอนิกส์อย่าง KCE สินะครับ อย่างเงี้ย มันก็จะเห็นว่าอ๋อทรงกราฟมันจะดูได้ 2-3 ตัว 4 ตัวนะครับ
ครับ
เอาไอ้ตัว auto set แล้วกันตัวนึง เนี่ยครับผมจะทำได้ แล้วก็มันมี2แบบคือเป็น absolute compare คือแบบนี้เลยเป็นการเปรียบเทียบดิบหรือมันแบบเป็นเริ่มจากศูนย์อย่างเงี้ย อันนี้มันจะเป็นดูซับ
อ๋ออันนี้
ใช่
เอามาเทียบกัน
มันจะ ใช่มันจะดูซับซ้อนอันนี้ถ้าเกิดเอามาเทียบให้ดูเป็น กดเป็นลายก็ได้ครับแต่ว่าเป็นเส้นนะครับ
เส้น
อันละเส้นอยู่ไหนนะครับเนี่ยนี่ crossing line อย่างเงี้ยครับ มันก็จะเปลี่ยนสีเอานี่ครับ ได้แต่จริงๆมันก็ไม่เหมือนกันคือตรงเนี้ยมันเหมือนจะดูดีนะครับมันเหมือนจะแบบว่าอ๋อมันมีตัดกันให้ดูแต่ด้วยความที่มันไม่ได้เริ่มจากจุดเดียวกันนะครับพาไปดูทางซ้าย เนี่ย มันไม่ได้เริ่มมาจากจุดเดียวกันเนี่ยหุ้นเนี่ยมันเริ่มจากศูนย์แต่จริงๆแล้วราคามันไม่ได้เริ่มจากศูนย์ นะ มันจะเห็นได้ว่าอย่างเงี้ยกลายเป็นว่า AOT drop กว่าเซ็ต อีกอะเงี้ยแล้วก็ KCE กับ SET เนี่ยแกร่งกว่าเงี้ย จริงๆมันคือถามว่ามันดูคือ มันก็ดูได้นะว่าตัวไหนแกร่งกว่าหรือไม่แกร่งแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นข้อมูลดิบที่มันเป็น real factor ขนาดนั้นนะครับ
ครับ
แต่ถ้าจะให้ real factor ดูแบบเมื่อกี้ ดีเลยชัดเจนกว่านะครับ
อืม
เพราะมันคล้ายๆกับ Divergent RSI ตรงที่อย่างเงี้ยเซตย่อแต่ KCE ชันอย่างเงี้ยใช่ไหม Z ชันอย่างเงี้ย
ครับ อืม
นี่ก็เป็น compare chart แล้วก็ หลักๆเนี่ย เท่านี้แหละในการดูกราฟส่วนอีกเรื่องหนึ่งของเราเนี่ยนะครับถ้าจะให้ไว คือของเรามันจะเห็นได้ว่าบนหน้า ในการส่งคำสั่งก็จะมีเอาออเดอร์มานะเงี้ยเอาเลือกพอจะซื้อขายแล้วก็ไปเอามาว่าจะเอาแบบไหนผมแนะนำว่าถ้าซื้อซิ่งซิ่งเลยเนี่ยหรือซื้อหุ้นที่แบบค่อนข้างคล่องมือกดที่คลิกกดที่
นี่
Quick Order ก็ได้ครับคือเอา Quick Order มา Stand by ทิ้งไว้ก็ได้นะครับอย่างเงี้ยเอามาแอบไว้ตรงนี้ก็ได้ เผื่อเวลาหุ้นเข้าตีมมันก็มากดคลิกซื้อที่คือถ้าเป็นสีฟ้าของเราจะเป็นซื้อหมด ถ้า buy จะเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยซื้อก็กดคลิกซื้อไปมันก็จะเด้ง pop up มาว่าชอบตัวไหนราคาเท่าไหร่ครับ อย่างเงี้ย
ครับ
คือ calculator cal เนี่ยคือเครื่องคิดเลขเอาไว้บอกว่าสมมุติว่าข้างบนมันจะเป็น volume ไม่ต้องมานั่งพิมพ์กดได้เลยข้างล่างเป็นจำนวนเงิน อยากเขียนเท่าไหร่ก็อย่างเงี้ยอยากได้เท่าไหร่ก็เขียนไปเดี๋ยวระบบคำนวณ volume ให้ส่วนตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์เช่น 10% ของพอร์ตที่มันซื้อได้อะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้
ครับ
สมมติว่าผมจะซื้อหุ้นตัวนี้แล้วกันสมมติว่าผมจะซื้อ เดี๋ยวรอกด cal ก่อน cal ไม่มานะค้างอยู่ เงี้ยสมมติจะซื้อตัวนี้สัก 100,000 บาทตึ๊ดๆ100,000 บาทแล้วกันก็จะคำนวณไอ้100,000 บาทเนี่ยจะซื้อหุ้นด้วยราคา 21.70 เนี่ยมันจะต้องใช้ volume เท่านี้นะครับ กดไปนี่ก็ ไม่ reject ก็ match อะ cancel ก่อนนะฮะ
ครับไออันเนี้ยครับ
ครับ
อ่า
ตัว real time pick อันนี้ลืมแนะนำ real time pick อันนี้ตัวเด็ดเราเลยนะฮะ คือ real time pick มันเป็น concept ที่ ง่ายมากนะครับไม่ต้องการคือลูกค้าไม่รู้จะซื้อหุ้นตัวไหนเราเขียนสูตรสแกนให้ลูกค้าแล้วแต่มันก็จะเด้งมา real time เนี้ยตอนนี้ buy เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นที่มันทะลุเบรกขึ้นมาเงี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับไอสูตรนี่มันมี
ก็จะหาหุ้นให้ลูกค้าเล่น
condition fix ไว้แล้วหรือว่าเราสามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ ไอ้
สูตรใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ condition fix ไว้แล้วครับผมเป็นสูตรที่ research คิดมาครับ
อ๋อ
ช่วยกันคิดใช่เขาจะบอกว่าราคาเข้าเท่าไหร่ cut loss เท่าไหร่ take profit เท่าไหร่บอกให้เสร็จสรรพนะครับ อย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้จริงๆดีนะเนี่ยนะตัวเนี้ยมันเบรกพอดีเลยเนี่ยเบรกกรอบ sideway เนี่ย สวยเลย สวยจัดเลยตัวเนี้ย
อืม
นะแล้วราคาที่ให้ก็โอเค โอ้โห ตัวนี้ขอ volume by price ไปจับนี่ก็ยังโล่งๆนะ Day ดู day สิอ๋อ day เป็นแบบนี้นี่เอง60 เป็นแบบนี้
ยิงแล้วก็ ย่อ
นี่ครับ สูตรมันก็จะประมาณนี้จริงๆผมไอตัวนี้ผมมั่นใจมากกว่าเนี่ยว่ามันน่าจะ perform ได้ดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็เรียกแขกเองอ่ะเดี๋ยวก็ปลด volume ให้ ถ้าล้านหนึ่งหมดเนี่ยขึ้น ticker แน่เดี๋ยวคนก็จะเข้ามาช่วยกันซื้อเพราะว่า
อันนี้ ทรง offer สวย
ครับ อันนี้ก็จะโอเคนะครับ เนี่ยเห็นไหมแหมมีคนมาปลดให้เมื่อกี้จริงด้วย40นิดนึง ก็ต้องรอดูยังไงนะครับมันก็จะเป็นสูตรของสแกนเราว่าเนี่ยเขาก็จะหยิบหุ้นมาให้ CKP พวกเนี้ย ฟอร์ดเนี่ยครับก็จะหยิบมาตัวไหนที่เข้าเงื่อนไขมันก็จะเด้ง alert ขึ้นมาให้ลักษณะนี้ครับ
แต่ว่า
ไม่ต้องคิดหุ้นเองเลยนะครับ
ไอตัวสูตรนี่เราสามารถไปดูได้ไหมครับว่ามัน
อ๋อสูตรนี้ไม่ได้ครับ
สแกนมาจากอะไร
research ไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นสูตรอะไร ใช้ทั้ง RSI
ใช้
ทั้งตัว price pattern
อันนี้คือเป็
หลายๆอันครับ
นเฉพาะของฟินันเซีย
ใช่
เป็น
ของ Finansia ใช่แต่เราสามารถเขียนสูตรเองได้นะครับ ด้วย DIY ไปดู portfolio ดูยังไงเนี่ยพาไปดู portfolio ก็ได้ครับ portfolio ของเรา simple มากนะครับเข้ามาดูพอร์ตแล้วก็กดเนี่ยกด outstanding ก็มาดูว่าเนี่ยพอร์ตดูหุ้นอะไรอย่างเงี้ยผมไม่มีหุ้นในพอร์ตโล่งจัด
ครับ
เนี่ยครับผม ทีนี้ก็ปิด นะครับดูพอร์ตแล้วก็ซื้อขายยังไงก็เนี่ยเข้ามาที่ buy sell ไปเอา pick order มาก็ได้ครับแล้วก็กด buy กด sell ปุ๊บ เนี่ยแล้วก็คือหลักๆพอเราซื้อเป็นดูหุ้นเป็นมันก็จะเข้ามาสู่ในการหาหุ้นในการหาหุ้นมันมีแค่2หน้าคือไม่ใช้ market ในการหาหุ้นพวก favorite most active new high new low พวกเนี้ยลองมาขุกดูนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าไปสู่พวก scanner scanner ก็จะเป็น DIY ที่ต้องเขียนเองแต่ถ้าเกิดยังไม่อยากเขียนเองลองไปใช้ตัว Hero Real Time Pick ดูก็ได้ครับ คือ win rate สูงเหมือนกันนะครับมันแล้วแต่ช่วงสภาวะตลาดด้วยเหมือนกันว่าจะยังไง
ถ้าในมือถือมันก็จะคล้ายๆแต่อันนี้ทำได้เยอะกว่า
ใช่ครับมือถือก็จะมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างอยู่ DIY ต้องมาเขียนในคอมเท่านั้นเราถึงจะไปใช้ในมือถือได้
อ๋อหมายถึงถ้าเราใช้
ใช่
user ใน
คือ DIY เราต้องเขียนสูตร
เกม
DIY ขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ยครับคือผมมีสูตร DIY อยู่เดี๋ยวผมโชว์สูตร DIY ให้ดูก่อน เป็นนี้ก็ได้ครับอย่างง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เป็นตัว EMA 60 นาทีนะครับก็คือมันเป็นการเรียงตัวสวยนะครับหุ้นที่มันเรียงตัวสวยนะครับเป็น60 นาทีเงี้ย ก็จะโชว์มาเงี้ยเรียงตัว
อย่างนี่ถ้าสมมุติผมจะให้
นะครับ
จะทำ DIY แบบว่า volume เข้ามากกว่า5วันทำการอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ได้นะครับแต่มันจะไม่เฉลี่ยอย่างนั้นน่ะก็คือ volume peak มันจะ มี peak เทียบกับเมื่อวานได้
volume peak
เฉพาะเมื่อวาน อืม มันจะเทียบได้เฉพาะเมื่อวาน มันจะไม่บอกวันนี้
อ๋อ
หรือไม่ก็ถ้าเกิดอย่างนั้นเข้าไปดูที่ volume outperform นะครับเข้าที่ market แล้วก็เลือกมา market analysis มันจะมี volume outperform เลยครับ1401ครับ แล้วก็กดมาเนี่ยมันจะบอกว่าเนี่ย volume ร้อนแรงวันนี้เทียบ 5 วัน ago เนี่ยก็จะขึ้นมาละ
อ๋อ
ตัวไหนบ้าง นะครับ เลือกได้ด้วยนะครับว่า เอา volume เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเอาราคาช่วง period เท่าไหร่ก็ได้นะครับนี่ได้เลย โอเค แล้วก็จะเป็น volume up นะครับ volume เปอร์เซ็นต์ up อะไรเงี้ยก็จะโชว์มาจัดมานะครับ เปอร์เซ็นต์รัวๆมาเนี่ย outperform นะครับ ก็จะได้หุ้นที่ volume outperform perform จริงปะเนี่ยนะดูก่อนperform จริงๆนะครับ
เอ๊ะส่วนใหญ่มันตัวเล็กซิ่งๆนะ
นะครับมันเลือกได้เป็นเซตอันนี้มันเลือกอเอาไปเฉพาะเป็นเซตแล้วก็ perform มานะครับในรอบ 5 วัน คือช่วงนี้เซต หุ้นเซ็ตร้อยมันไม่ค่อย perform อ่ะ <laughs> ก็เลยติด มันเฉพาะบางตัว